ก้านตองมานิตา คอมแบท ภาณุมาศ คว้าแชมป์ BMG Project 2025 Flock into Be My Gangstar ก้าวสู่เส้นทางการเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ค่ายน้องใหม่ไฟแรง Flock into โดยคุณณัฐสิทธิ์ วีนาซีมูทู เจ้าของแบรนด์ไพ่อินเดีย มายาศักติ และคุณสมเกียรติ ทวีสิทธิ์ ผู้จัดซีรีส์วาย ได้เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่ กับโปรเจกต์ BMG Flock into Be My Gangstar คุณคือรายต่อไปที่จะโดนหมายหัว การคัดเลือกให้เป็นตัวท็อปสายบันเทิงเจนใหม่ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับแก๊งสตาร์ซ่าไปกับความสนุก โชว์ความสามารถ เติมเต็มความฝันของคุณในวงการบันเทิง พร้อมเสิร์ฟคอนเทนต์ภาพยนตร์ซีรีส์ร้องเต้นเล่นดนตรี ไปกับชาวแก๊งสตาร์ โดยมีเหล่าคณะกรรมการได้แก่ ดร.ณัฐพงษ์รอบคอบ ประเสริฐปิยสัจเดช รองนายกสมาคมการค้าส่งเสริมการส่งออกและการลงทุน สุภเชษฐ์คำโสภา Managing Director บริษัท PS Connect จำกัด พิมชยาภาพหลโยธิน ศิลปินนักแสดงและผู้จัดซีรีส์ ยีนเกวลินศรีวรรณา คุณอรรถพลจันทรวงศ์ไพศาล กรรมการผู้จัดการบริษัทยูอินเนอร์จำกัด คุณเต้เต้ศิรภพแก้วมาก โค้ชด้านการสร้างความมั่นใจในการสื่อสาร สถาบันคอมมูนิเคชันเอ็กซ์เพิร์ท คุณประจันพงษ์วงดนตรี พิธีกรและครูสอนการแสดง To be Number One และคุณเมธารินีวงดนตรี ผู้ชนะเลิศ GYB Idol Project Season 1 ประเภทร้องเพลงและครูสอนร้องเพลง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงรุ่นพี่จากซีรีส์วาย อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอ มาร่วมงานพร้อมโชว์มินิคอนเสิร์ต และผู้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่ น้องคอมแบท ภาณุมาศแข็งแรงดี และฝ่ายหญิงได้แก่ น้องก้านตองมานิตาเคหาวิทย์
สำหรับงานวันนี้กับเมื่อวานกับวันนี้นะครับ มันก็เป็นงานที่แบบเราคัดคนที่เก่งจริงๆนะเพื่อจะปั้นให้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับเอเชียเลยครับ ก็จะมีทางพี่ประเสริฐนะครับ มาช่วยประกบดูเด็กๆของค่ายเราด้วยค่าย Flock Into ของเรานะครับ ให้ไประดับบอลิวูดเลย หรือก็ทำงานร่วมกับบอลิวูดหลาย ๆ งานนะครับ หลาย ๆ โปรเจกต์ก็จะมีการที่รวมกับทางบอลิวูดหรือว่ากับค่ายหนังต่างๆนะครับ มาช่วยกันดูเด็กของเราให้มีความเข้มแข็งพัฒนาไปสู่ก้าวกระโดดได้เลยครับ
ก็เป็นก้าวเล็กๆก้าวแรกอะนะฮะที่เราจะพยายามจะทำตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ BMG แล้วก็สปอนเซอร์ทุกฝ่ายนะที่สนับสนุนโครงการนี้นะฮะก็เรามีความเชื่อมั่นว่านะฮะนักแสดงในประเทศไทย แล้วก็รูปแบบของการแสดงรายการภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสและมีตลาดในประเทศอินเดียนะก็ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจกันทำงาน แล้วก็ทำให้สำเร็จครับขอบคุณมากครับ
ในฐานะรุ่นพี่นักแสดงนะคะก็หญิงก็มองว่านี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีค่ะที่ทำให้เด็กๆรุ่นใหม่นะคะสามารถที่จะก้าวเติบโตนะคะแล้วก็อยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างดีค่ะแล้วก็เราก็มองเห็นว่าเด็กไทยเราจะก้าวไปสู่อนาคต ก้าวสู่ International ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็วันนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับที่ สละเวลาบางคนบางท่านถึง2วันเลยนะครับเพราะว่าเราคัดกันอย่างเข้มข้นนะครับรับสมัครทั่วประเทศแล้วก็ขอยินดีกับน้องๆที่ได้รับตำแหน่งทุกคนนะครับก็ BMG ก็ ทุกคนการันตีว่ามีงานแน่นอนแล้วก็จะผลักดันน้องๆสู่สากลนะครับ
ก็ดีใจมากครับเวลาเตรียมงานก็1เดือนแต่ว่าน้องๆที่เข้ามาในโครงการเนี่ยก็มีแต่แบบคุณภาพที่ตามที่เราตั้งใจทุกคนเลยครับแบบ ตัดสินแบบว่าลำบากใจมากครับไม่อยากตัดใครเลยแต่ว่าทุกคนก็มีออร่าทุกคนเลยแล้วก็จะเก็บ ทุกคนที่เข้ารอบลึกๆเนี่ยไว้เพื่อจะมีงานป้อนเราก็จะเรียกน้องมาก่อนเลยนะก็มั่นใจได้เลยว่ามีงานให้ตลอดแน่นอนครับก็ตอนนี้ก็จะมี ซีรีส์ วาย4ภาคนะครับซีรีส์ยูริ1เรื่องแล้วก็มีภาพยนตร์ที่มีบทอยู่แล้วหลายๆเรื่องเลยนะครับเราก็จะเตรียม พัฒนาโปรเจกต์ให้มันสำเร็จนะครับแล้วก็เตรียมน้องๆที่ได้รางวัลเนี่ยเข้าทุกโปรเจกต์เลยครับ
ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นการคัดเลือกที่ค่อนข้างเหนื่อยอยู่พอสมควรค่ะเนื่องจากว่าคือน้องๆแต่ละคนก็คือพกความสามารถมากันค่อนข้างที่จะทำให้เราเลือกยากเนาะแล้วก็แต่ละคนน่ะค่อนข้างคุณภาพคับแก้วกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เราอาจจะเอามาแบบปรับเปลี่ยนหรือปรับแต่งนิดหน่อยก็คือน้องก็สามารถที่จะแบบ ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงไทยได้อย่างดีเลยอะค่ะ
เมื่อวานเป็นคณะกรรมการนะครับ ก็ที่จริงแล้ว ถ้าตามกติกานะครับ ไม่มีกำหนดไม่อยากตัดใครออก ที่จริงอยากเก็บน้องๆไว้ทุกคนครับเพราะว่าที่จริงแล้วส่วนหนึ่งอยากก็พยายามบอกน้องๆนะว่าเราคือมารวมกันแล้วก็พยายาม มีมิตรภาพต่อกันรวมกันเป็นทีมสุดท้ายจะดังกว่าคนเดียวแน่นอนก็ฝากให้น้องๆ รักกันทุกคน
ก็เราก็เตรียมพัฒนาโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เลย มีทั้งจากทททอะไรเงี้ยครับที่เราไปพูดคุยไว้มีโปรเจกต์4ภาคอะไรเงี้ยครับเราก็จะทำให้เป็นซีรีส์ต่อเนื่องกันไปมีซีซั่นมีรายการที่เป็นซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3เตรียมไว้หมดเลย ก็คือจะมีพัฒนาโปรเจกต์เป็นระยะหลายหลายปีเลย ให้น้องๆเขามาร่วมกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องพัฒนาปีต่อไปให้มีรุ่นน้องเข้ามาด้วยเนี่ยรุ่นพี่ก็ผลักดัน เป็นการที่แบบรายการต่อเนื่องยาวเลย
ครับแล้วก็ขอบอกนิดนึงก็คือจะได้เล่น ซีรีส์อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอ ซึ่ง on air ทางช่อง7ปลายปีนี้ครับ อันนี้คือเป็นที่ ได้เล่นเลย
การันตีแน่ๆ
1 ใน 10 คนเนี้ย จะได้รับการเลือกก็ต้อง casting กับผู้กำกับ ว่าคนไหนที่ตรง character ที่สุด
สวัสดีค่ะ ก้านตอง มานิตาเคหาวิทย์ค่ะ ผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิง โปรเจกต์ BMG 2025 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจัสมินนะคะ รองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ BMG สวัสดีค่ะ อิมเอเมญญาภาติยาพันธ์ค่ะ รองชนะเลิศอันดับ2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธิดาพรประการนะคะ ชื่อเล่นชื่อไข่มุกค่ะ เข้า top 5 สวัสดีค่ะ กันสริสาอักษรสิรินะคะ เข้า top 5
สวัสดีครับ คอมแบทนะครับ ภาณุมาศแข็งแรงดี ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับผม
สวัสดีครับ ไอซ์ธนภูมิโรจนาครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
สวัสดีครับเปาชัยธนันท์ปาสายพิโรจน์ครับรองชนะเลิศอันดับ2
สวัสดีครับ ชื่อออมสินบนเพลงนะครับ เป็นหนึ่งใน top 5
สวัสดีครับผมก้องนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ครับ
ค่ะก็วันนี้ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสหนูในวันนี้ค่ะ ก็ตลอดการเก็บตัว 2 วันที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสหนูนะคะ
ครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนตรงนี้ครับ ได้มีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง
หนูเห็นผ่าน Facebook ค่ะ ก็เลยแบบว่ามีโอกาสเข้ามาแล้วก็เลยลองดูสักตั้งค่ะเผื่อวันนี้จะเป็นของเราก็วันนี้ก็มาถึงหนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ก็ มองเห็นถึงโอกาสที่เราจะสามารถนำไปต่อยอดเข้าสู่วงการบันเทิงได้ครับ ก็เลยสนใจด้านนี้อยู่แล้วด้วย ก็เลยตัดสินใจเข้ามาในโปรเจกต์นี้ครับผม
วันนี้ได้เพื่อนใหม่เยอะมากๆค่ะ แล้วก็ <laughs> ได้เห็นท่านคณะกรรมการที่น่ารักทุกคนค่ะ แล้วก็ได้ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านในโปรเจกต์นี้ค่ะ
ของหนูก็จะเป็น Instagram นะคะ grung_sr ค่ะ
ของหนูก็เป็น Instagram เช่นกันค่ะ ก็ k_th_s_ja ค่ะ ทุกช่องทางโซเชียลเลยค่ะ หนูอิมเอมนะคะ NHOOIMAIM ค่ะ ของหนูนะคะ IG กับ TikTok นะคะ ชื่อว่า jjasmin_bt ค่ะ
ค่ะ ของหนูนะคะ Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ kantong__m ค่ะ ก้านตองค่ะ
ก็ขอฝาก Instagram ด้วยนะครับ its.combat ครับผม
ผมก็ Instagram เหมือนกันครับ ice.thanakun29 ครับ
ผม Instagram นะครับ nonstop_ox
ผมก็เป็น Instagram เหมือนกันนะครับ IMORMSIN
ก็เป็น IG นะครับผม cholachat_kong ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชีต้านะครับ ชุติพัฒน์พจีครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ เรื่องเสิร์ฟรัก Lucky Love นะครับ แล้วก็มีเพลงครับ ชื่อเพลงว่าโปรรักเฉพาะคุณนะครับผม
สวัสดีครับ ผมแชมป์คุณาทิพย์นะครับ ตอนนี้ก็มีผลงานอาการเป็นยังไงไหนบอกหมอนะครับ ตอนนี้รับบทเป็นตุลานะครับ ตอนนี้ก็ไปหลอดออกที่เรียบร้อยแล้วรอติดตามได้
ผมจิมมี่จิรเมธนะครับ เล่นซีรีส์เรื่องอาการเป็นไงไหนบอกหมอครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นนะครับผมเล่นคู่กับตุลาก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบาสการันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ครับ อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอนะครับ รับบทเป็นกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ ทางช่อง 7 HD ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมจิก้าณัฐนนท์นะครับผมก็มี ตัวละครลับแล้วกันยังไม่เฉลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่า
เต้นมากเลยนะครับเพราะว่าคนที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็รู้สึกดีที่ได้มาเห็นว่าน้องๆเขาตั้งใจในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BGM นะครับ
ครับก็ หลังจากที่ได้ดูน้องๆนะครับก็ กรรมการต้องบอกเลยว่าหนักใจมากๆเราก็หนักใจแทนกรรมการเหมือนกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยพกความสามารถกันมาแบบว่าล้นมากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ปล่อยเป็นที่ให้กรรมการไปว่าเขาได้ตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไงนะครับเชื่อว่าน้องๆนะครับในหนึ่ง ทั้งหมดเลยที่ได้รับรางวัลนะครับก็อาจจะเป็น หนึ่งในตรงอูก็ได้ในเกี่ยวกับนักแสดงกับพวกเราแล้วก็อาจจะได้มีโอกาสมาร่วมซีรีส์กับพวกเราด้วย
อ่าแสดง
ไม่ต้องห่วงเรื่องทุกคนนะ
นะ ทุกคนเลย
เฮ้ยเออ
แต่ว่ารับรองว่าปังแน่นอนทุกคน
แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะพวกเราเนี่ยได้เตรียมโชว์ สุดพิเศษมาโชว์เป็นที่นี่ครั้งแรกครับให้กับน้องๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ได้มาร่วมงานนะครับก็ค่อนข้างตื่นเต้นแต่ก็ผ่านไปด้วยดีครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
ก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับถึงแม้ว่า ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้รับเลือกนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับพี่เชื่อว่าโอกาสมันจะมีอยู่นะครับในวันข้างหน้านะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะครับไม่ว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกหรือว่าไม่ได้รับนะครับเชื่อว่าทุกคนนะครับสักวันหนึ่งนะครับก็จะเป็นวันของพวกเรานะครับผมก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ
ใช่ครับพัฒนาฝึกฝนตัวเองครับไปถึงฝั่งฝันนะครับทุกคน
ครับสู้ๆครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว